ดาราสาวเพิ่งโสดคนนี้และสั่นขอพักก่อนและยอมรับว่าเริ่มต้นรู้สึกว่าคนเดียวก็ได้และโสดครั้งนี้ก็ขอพักหัวใจก่อน จากที่ทราบกันดีว่าเธอนั้นกลับมาโสดอีกครั้งสำหรับก้อยรัชพร โคนิภาพรและหลังจากที่เธอนั้นโสดและก็ถูกจับมาจับมองตาความรักครั้งใหม่ว่ามาเรื่อยๆแต่ล่าสุดก็ดูถูกจิ้มกับไม้พิชัดนั่นเองที่หลังจากหนุ่มไม้นั้นออกรายการของเธอและสำหรับความรักของสาวก้อยนั้นก็สถานะตอนนี้ก็เธอนั้นโสดร้อยเปอร์เซ็นต์โสดโสดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์และก็ล่าสุดเธอก็ได้เปิดใจผ่านทางรายการเจ๊คิมกินกับครองเองนั่นเองบอกเลยว่าถามว่ามีการเข้าคุยกันแบบดูไหมมีใครเลยถามว่าจะมาแบบนี้ทีมหรือว่าอะไรนี้แต่เราก็คุยเลยว่ากันคิดเกิดความสบายใจยังไม่มีเลยนะก็อยู่แบบเปิดใจนะแต่ไม่ได้แน่ใจว่าผ่านเรื่องที่มาเป็นคนที่ไม่ค่อยรีบจริงๆหนูก็ชอบมีความรักนะมากๆเลยนะแต่ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวก็ได้มากขึ้นนั่นเองนิดนึงในอย่างจากหลังจากที่ไม่ค่อยรู้สึกเลยว่ามีแฟนมาตั้งแต่หนึ่งมหนึ่งแล้วจนตอนนี้ก็ตอนนี้หนูก็มีแฟนและมีคนคุยโดยตลอดเวลาเลยรู้สึกว่าแป๊บหนึ่งและพักก่อนหนึ่งบ้างและก็ชอบมีความรักแต่ก็ชอบแบบไหนและก็ไม่รู้เลยว่าอยากจะได้ตั้งแต่ความคิดอะไรมากๆแต่ถ้าใช้คิดคือใช้